ดีมากๆ เป็นหนึ่งในโครงการที่อยากจะแนะนำให้ผู้ประกอบการ
ช่วยให้ SME และก็ Startup ได้เข้าถึงทั้งเรื่องของเงินทุนสนับสนุน และก็ผู้เชี่ยวชาญ
พอเรามีไอเดียในการที่จะพัฒนาสินค้า ทางโครงการก็สามารถช่วยทำให้ไอเดียนั้นมันเกิดขึ้นได้จริง
ช่วงเวลาสั้นๆเนี่ยบอกเลยว่าเราได้ product ออกมานะคะสำเร็จตามเป้าหมายที่เราวางไว้
เรียกว่าเติมเต็มอีกด้านหนึ่งของผู้ประกอบการย่นระยะทางให้เราใกล้ชิดกับวิทยาศาสตร์มากขึ้น
ภูมิใจแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้เข้าร่วมโครงการของ FINcubator เราได้รับความช่วยเหลือจากนักวิจัยผู้เชี่ยวชาญนะคะแล้วก็เพื่อนผู้ประกอบการแล้วก็ทุกทีมงานคือน่ารักมากตรงนี้เราเอาไปต่อยอดพัฒนาให้ดีขึ้นนะคะในการปรับปรุงผลิตภัณฑ์บรรจุภัณฑ์ต่างๆเพื่อที่จะขยายกลุ่มลูกค้านำสินค้าเนี่ยเข้าสู่ตลาดให้ตรงกับความต้องการของลูกค้าค่ะการพัฒนาฟู้ดเทคเป็นเรื่องที่สำคัญมากนะคะมันจะช่วยให้ตัวสินค้าของผู้ประกอบการนะคะเกิดความโดดเด่นสร้างความแตกต่างให้กับสินค้าเหนือคู่แข่งนะคะนอกจากนั้นเนี่ยมันมีโอกาสที่เราจะขยับขยายในการส่งออกไปต่างประเทศค่ะ
ขอขอบคุณโครงการนะคะที่ให้องค์ความรู้ต่างๆที่ดีมากไม่ว่าจะเป็น session ที่เป็นคลาสสัมมนาแล้วก็เป็นคลาสที่มีการเวิร์กช็อปที่ทำให้เราเห็นภาพของการที่เราจะเอา Product เนี่ยนำสู่การ upscale แล้วก็ go to market ได้จริงก็ทำให้ได้ผลิตภัณฑ์ใน SKU แรกที่สามารถออกสู่ตลาดได้จริงค่ะ Fincubator นะคะก็เป็นส่วนสำคัญที่จะช่วยทำให้ตัวสตาร์ทอัพเนี่ยมีศักยภาพมากขึ้นโดยการเติมทั้งองค์ความรู้ Networking แล้วก็ความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญเฉพาะด้านเข้าไปที่จะทำให้สตาร์ทอัพสามารถโตได้ไวมากขึ้นทำให้ตัว SME สามารถขับเคลื่อนได้อย่างยั่งยืนมากขึ้นค่ะ